สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย เราจะมีวิธียังไงที่จะเพิ่ม asset หรือสินทรัพย์ของเราให้เพิ่มขึ้นครับผม
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้เรา คืออย่างนี้ครับ
ยังไงฮะอาจารย์
วันนั้นผมช่องเราขายความสุขเอ้ยเรื่องเงินเกี่ยวเลยความสุข
ครับผม
เงินเนี่ยตัวเกี่ยวเลย
ครับผม เงินเกี่ยว
คือแต่ว่าความสุขของเรามี 5 ด้านนะเอาบอลไล่ให้ฟังดิ
อ่า
มีอะไรบ้าง
มีด้านกายภาพก่อน physical ร่างกายเราต้องสมบูรณ์แข็งแรงไม่เป็นโรคไม่เป็นภัย
อ่า
โดยเฉพาะโควิด
อืม
-19
<coughs> โอเค
นะฮะอันนี้ข้อหนึ่งนะร่างกาย อันดับ2คือเรื่องของความคิดครับผม
อืม
อย่างที่เมื่อกี้พูดความคิดเราต้องเป็นอิสระ เราต้องมีความคิดเชิงบวก มีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต ไม่งั้นคุณตื่นขึ้นมาทุกวันชีวิตคุณจะห่อเหี่ยว
อ่า
นะฮะด้านที่3คือด้านจิตใจครับ ใจคุณก็ต้องมีความปลอดโปร่งมีความสุข แล้วก็
อืม
รู้จากเห็นอกเห็นใจมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ครับ
ครับ
และด้านที่4ครับคือเรื่องการงานครับผม
อืม
ช่วงนี้หลายคนร้อนๆหนาวๆแล้ว ตอนนี้บริษัทต่างๆเริ่มย้ายฐานการผลิตไปจีนไปเวียดนามแล้ว
อืม อืม
สุดท้ายครับพอมีเงินมีงานเสร็จแล้วก็ต้องมีเงินครับผม
อ่า
วันนี้เราจะให้ความสุขในเรื่องของการเงิน
อ่า
โดยผู้เชี่ยวชาญอาจารย์บิ๊กจบปริญญาโทในคณะอะไรครับผม present ตัวเองนิดนึงครับผมบางคนอาจจะไม่รู้
เศรษฐศาสตร์ครับ เศรษฐศาสตร์เป็นนักเศรษฐศาสตร์
ภาควิชาอะไรครับภาควิชาอะไรครับ
การเงินครับ
ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บิ๊กมี authority ในการพูดเรื่องนี้เพราะแกอยู่กับตัวเลขมาเยอะ
อ่ะ คืออย่างนี้ครับ
ครับผม
คือต้องสรุปไปฟังว่า
ครับผม
เงินก็เป็นหนึ่งในปัจจัย 5 ประการของความสุขนะครับทีเนี้ยมันก็เลยจำเป็นและหลายคนก็กลัวเห็นไหม
ครับผม อ่า
มันกระทบไปหมดไง เพราะเนี้ยผมเลยมองว่าคนที่มีเงินเก็บต้องสัก300,000
ครับผม
บาทขึ้นไปเนี่ยนะ
ครับผม
ควรจะแบ่งมาอย่างน้อย 100,000 ในการหัดลองเล่นหุ้น
ครับผม
เพราะว่า
อืม
ณวันนี้ดอกเบี้ยจะต่ำไปอีกยาว
ครับ
นะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยนะ
ครับ
เล่นหุ้นถ้าเกิดซื้อตัวที่มีพื้นฐานดีและปันผลดีนะ
ครับผม
ผมว่าถือไปนะ คืออย่างนี้
อืม
คือคนยุคนี้นะ
ครับผม
ไม่ควรจะมีแหล่งรายได้ทางเดียวไง
อืม
และแหล่งรายได้จากหุ้นเนี่ยนะ มันก็มากกว่าเงินฝากธนาคาร แน่นอนมีความเสี่ยง แต่ผมคิดสระตะแล้วเนี่ย
ครับ
คือมันไม่มีเวลาอธิบายเยอะไง เพราะว่าเราเน้นความสุข
อืม
ถ้าฟังเยอะเนี่ย เดี๋ยวแม่งเครียดไง
<chuckles> เออเครียดเครียด
ผมแค่พูดว่าหุ้นพื้นฐานดี คุณก็ไปศึกษาวิเคราะห์เอา แล้วก็มีปันผล
อ่า
4-5% นะ
ครับผม
ผมก็มีแนะนำได้นะ อ่ะ ผมให้ตัวหนึ่งละกัน
อ่า
ตัวนี้เล่นได้
โอ้ เฮ้ยเขาห้ามพูดไม่เหรอ
ไม่เป็น พูดได้ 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 คือไม่เป็นไรพูดได้ เพราะว่าคลิปเราอย่าไปเปิดตอนไอ้นี่ ถ้าหลังตลาดปิดพูดได้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
นะเพราะงั้นให้ลงตอนหลังตลาดปิดไปนะ หลัง5โมงหรือว่า
<laughs>
เอางี้เลยนะ หลัง5 โมง
ใช้คำว่าอย่างผมชอบตัวนี้เราไม่ได้แนะนำเพราะเราไม่ได้มี single license ผมชอบตัวนี้เพราะอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ผมชอบตัวนี้ ผมชอบตัวนี้
เออผมชอบตัวนี้เพราะอะไร
ผมมีนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงยังไม่ขึ้นทะเบียนเพราะว่า
ทำไมอ่ะ มันต้องตอบไปเรื่อยๆเสียตังค์ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ เพราะงั้นเนี้ยผมไม่ได้ใช้
คือสอบผ่านแล้วแต่ว่าไม่
ใช่ เอาสรุปเลยนะ
ผมชอบตัวนี้เพราะอะไรดีกว่า
ผมชอบตัวนี้ครับ หุ้นตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว S เป็นหุ้นกลุ่ม property หลายคนมอง property ในมุมไม่ดีแต่ดร.
ครับผม
นิเวศเขาเริ่มมาเชียร์แล้วนะ
เอาว่ะ
ตัวนี้เป็นสร้างบ้านคอนโดนะและบุกตลาด
ผมรู้แล้วขึ้นด้วยเอส
บุกตลาดทำไมแต่คนไม่รู้ เอ๊ะ มันมีหลายตัว คุณอย่าเข้าใจมันมี S หลายตัวจริงๆตัวเนี้ย
เอาเหรอ
ผู้บริหารเป็นพ่อลูกที่แบบว่า
เอสพาไลใช่ไหม
นี่คุณไปพูดนั่นแหละ
ไม่อันนี้คือผมชอบตัวนี้เฉยๆผมไม่ได้แนะนำอะไรใคร
ไม่แต่ มันมีหุ้น S ตัวอื่นคุณยังไม่ดูลึกซึ้งเว้ยมันมี S ตัวอื่นเพราะงั้นคนอาจจะเข้าใจผิด
อ๋อโอเคโอเค
เข้าใจป่ะถ้าผมพูดไปเนี่ยมันมีอีก2ตัวอะไรอย่างต่ำอะนะเพราะฉะนั้นผมสรุปเลยนะตัวเนี้ย
เออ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  เออ
ราคาอยู่ที่ประมาณตอนนี้นะผมยังไม่ได้อัปเดตตอนบ่ายนะตอนนี้อยู่แถวประมาณ16ถึง17
เออ
บาทซื้อได้หมดเลย16ถึง7
เออ
บาท
เออ
แล้วก็ไปขาย18 19นะครับหรือถ้าสมมุติซื้อได้ถูกหน่อย16 บาท
อืมอืม อันนี้คือหมายถึงตัวอาจารย์บิ๊กเองนะไม่ได้แนะนำให้ใครไปซื้อหรือทำตามนะ
ใช่ ผมเล่นอย่างนี้
ตัวของอาจารย์บิ๊กเองเนี่ยกะว่าจะซื้อแถวนี้ให้หมดแล้วไปขายตอน18 บาท
ใช่ ผมซื้อใช่ผมถือระหว่าง16 บาท 20ถึง10 บาท16 บาท 70 ถ้ามันลงไปไม่เป็นไรมีปันผลและตัวนี้มั่นคงแต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้มันไม่ลงเลยนะ
เออ อืม
แล้วผมก็ไปขาย 17.2 แบ่งขายเป็นสั้นแล้วพอยาวถ้าเกิดมันแต่ผมยังถือไว้ถ้ามันขึ้นต่อ
โอเค
ผมก็ขายต่อไปอีกผมแบ่งขาย 30% ผมซื้อมาเนี่ยสมมุติผมซื้อมา
อ่า
100% นะ
อ่า
สมมุติผมซื้อมาล้าน 10 ล้านผมซื้อมา10
อ่า
ล้านแต่ผมไม่ได้รวยขนาดนั้นนะผมสมมุติผมซื้อมา10
อ่า
ล้าน ผมจะแบ่งขายไปประมาณสัก3 ล้านเมื่อมันขึ้นมา 17.2 ผมซื้อแค่
อ่า
16.5 แต่ 17.2 เพราะตอนนี้หุ้นมันผันผวนผมก็กำไรประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะ
อ่า อืม
3-4% แล้วอะนะผมจะแบ่งขายไป3
อืมอืม
ล้านแล้วพอมันขึ้นไปสัก18 19 บาท อ่ะ19 บาทผมก็จะแบ่งขายไปอีก3 ล้านแล้วผมจะถือไว้ลุ้นแถว24
ครับ
บาทผมก็จะขายไปอีก 3-4 ล้าน
อ่า
เข้าใจไหมคือ อ่ะตัวนี้เป็นตัวเดียวก่อนเพราะตัวอื่นนะมันยังมีความผันผวนเยอะแต่ตัวนี้ยังไม่ผันผวนในช่วงนี้ไปเล่นก่อน
คืออาจารย์ชอบตัวนี้อาจารย์ก็เลยคิดว่าจะเล่นกับมันแบบนี้
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ชอบโดยตัวมันเองนะ
อ่า
ไม่หมายถึงว่าผมชอบตัวนี้แต่ไม่ได้ชอบโดยตัวมันเองแต่ชอบเพราะว่าผมมองเห็นอนาคตของมัน
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ๋อเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ผมไม่ได้ชอบโดยตัวมันเองเพราะถ้าพูดความชอบคุณก็กุ้งอ้าวแล้วถ้าเกิดผมไม่ชอบอะไรแบบนี้มันจะนั่นไม่ใช่ผมชอบเพราะว่าผมคิดว่ามันมีอนาคตและมีปันผลที่ดีด้วย 4-5% ต่อปี
อ่า อ่า อ่าเออเออเออ
นะโอเคเอาแค่นี้ไปก่อนแต่ว่าผมแค่อยากบอกว่า
อ่า อ่า
ถ้าคุณเลือกหุ้นถูกตัว
ครับ
คุณก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่อย่าไปหวังรวยเร็วนะเพราะหุ้นไม่ได้หุ้นมันต้องใช้เงินเยอะในการทำให้รวยแต่อย่างน้อยคุณเพิ่มผลตอบแทน
ครับ อ่า
นะถ้ามีเงิน100,000เนี่ยนะได้ผลตอบแทน 5% ต่อปีก็เท่าไหร่ 5,000 แล้วอะแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินมากกว่านั้นคุณก็ไปลงทุนมากกว่านั้นได้
เออ อ่า
อันนี้แหละคือไอเดียของผมนะแล้ว เชื่อเหอะ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อคุณ
อ่า
ซื้อหุ้นแล้วอย่างที่บอกไง คนก็รู้ว่ากิจการการเป็นลูกจ้างเขาไม่มีวันรวยถ
คูรับ
กไหมแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณยังมีสิทธิ์รวยคุณแบ่งเงินบางส่วนไปเป็นเจ้าของกิจการหุ้นคือกิจการไม่ใช่การพนัน
อ่า ครับ
นะประมาณนี้นะก็สรุปปิดท้ายนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะมีเงินมีทองหลั่งไหลมานะครับแต่อันดับแรกคุณต้องศึกษาหุ้นให้ดี
ครับ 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 ครับ
นะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ